Microphone muted.
ความรู้สึกว่าทั้งนั้นจะทำอะไรอ่ะ
User disconnected from your channel. Microphone activated.
เอาล่ะ ในขณะที่ฉันเป็นสารผู้เคารพรักยิ่งฉันเห็นคาหนังคาเขาเลย
อีกแล้วเหรอ
อันนี้คือเห็นจริงๆเลยเว้ยคือเอเปกเองขึ้นไปด้านบนอ่ะแต่เองอ่ะไม่เห็นเว้ยว่าเป็นใครเพราะว่าฉันอ่ะลงมาข้างล่างเว้ยไอ้บัง
ครับ
เองเป็นนี่หว่า เองฆ่าไอ้แจ็คกี้แบบฉิบๆเลย
ใช่หรอ บังมาเดินตามมานะ
ไม่อยู่กับเซิร์ฟตลอด
ผมอยู่กับบังตลอดครับ
ใช่
พี่หมื่นพี่กินนะ
พี่หมื่นโกหก
พี่หมื่นผมโหวตพี่หมื่นครับผมไป
ผมโหวตพี่หมื่นเหมือนกัน
เดี๋ยวไอ้บัง
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เฮ้ยมันมีขนาดนั้นคือขนาดนั้นคือมีแบบยังไงคือยังไง
ผมจะอธิบาย
ไอ้บังอยู่ตลอดเวลาเลยเหรอ
โกตัวลก
ผมจะอธิบายให้ฟังผมพยายามที่จะหนีเซิร์ฟอยู่เพราะว่าคิดว่าเขาเป็น
โก้ตกนรกแล้วครับพี่หมื่น
แล้วคราวเนี้ยเซิร์ฟก็วิ่งไล่ผมอยู่ตลอดผมก็กลัวผมก็วิ่งได้อยู่กับเซิร์ฟเราเลยพอพี่หมื่นมาพูดว่าเป็นผมอ่ะผมเลยพูดกับเซิร์ฟว่าผมมาอยู่กับเซิร์ฟ
แล้วตกไปเจอที่ไหน
เองอยู่เองก็อยู่เซิร์ฟได้ไงเอง
เมื่อกี้เนี่ยมีใครอยู่กูมีไอตีอีกคนนึงใครนะ
มีเยอะพี่มีเซิร์ฟ
มึงนับไปเลยมึงนับไปเลย
อ่ะที่ผมไม่เห็นนะมียัมมี่กับพี่หมื่นสองคนที่ไม่เห็นที่เหลืออยู่นี่หมดเลย
ไอ้บังอยู่ไหม
ยัมมี่อยู่ไหน
บังอยู่ครับบังอยู่กับเซิร์ฟ
ไอ้ยัมมี่
ครับผมอยู่กับบังตลอดครับ
อยู่ด้วยกัน
ฮัลโหล
ใหม่ครับ
พูดดิอยู่ไหน
อยู่ห้อง Emergency
ทำไร
อยู่ทำอะไรอะ
อยู่เฉยๆกำลังกินน้ำอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้คือไอ้เซิร์ฟกับบังอ่ะคือเองก็เดินด้วยกันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
มันมีคนอื่นด้วยมีจุกด้วยที่
ใช่
ไม่พี่หมื่นใจเย็นนะพี่เวลาพี่เจอใครอ่ะอย่างแรกที่พี่ต้องคิดเลยคือว่าตรงนั้นอ่ะพี่เดินไปดูแล้วชัวร์ว่ามีท่อหรือเปล่าพี่สามารถลงท่อได้อย่างที่พี่เคย
คือมันอยู่ตรงแอดมันอยู่ตรงแอดมินไงฮะมันอยู่ตรงแอดมินไงแล้วตรงนั้นอ่ะมันอยู่ด้านล่างเลย
ผมจะคิดนะเพราะว่าไม่มี
แต่ที่เหม็นนะคือพี่หมื่นกับยัมมี่เหม็นมาก
ไอ้
ไอ้บังไอ้เซิร์ฟแปลกๆแล้ว
สาวกับบังดูอ่ะโอเคล่าสุดปิดไหม
Microphone muted.
พี่หมื่นโกหกตัวลก
That you got me yummy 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 งงเลยพี่รักเอ๊ะเรียกใครวะ
Microphone activated.
พี่เหมือน
พี่หมื่นไม่ใช่
เอาเด้อทุกท่าน
ไม่เขาเป็นคนกด
ลูกขุนที่เคารพรักทุกท่านคราวนี้เนี่ยคือความจริงแล้วเว้ยตีไอ้บังไอ้เซิร์กฉันไม่รู้ว่าเองเป็นหรือเปล่าด้วยแต่คือฉันมีข้อความที่อยากจะมาบอกถึงเว้ยฉันไปเช็คห้องแอดมินนะคือฉันไปเช็คห้องแอดมินใช่ไหมไอ้พวกเองรู้ว่าแอดมินอยู่ไหนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยฉันเห็นไอ้บังอ่ะกำลังซ่อมสายไฟอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีพี่เอสเว้ยพี่เอสกำลังนั่งมองอะไรก็ไม่รู้อย่างเออเลยทีเนี้ยฉันก็เลยวิ่งลงไปด้านล่างเว้ยวิ่งไปด้านล่างแล้วฉันก็วิ่งขึ้นไปผ่านไอ้ตี แล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนผ่านไปดูห้องกล้องวงจรปิดเว้ยรู้ไหมฉันเห็นใครเอ็งทายที่ตีเห็นพี่เอสดิเชี่ยมาได้ยังไงอ่ะเอ็งว่าไงอ่ะแปลกไหม
อ๋อมุดท่อ
มุดท่อ
ชัดแจ๋วไอ้ตี
ผม
ไปที่พี่เอส
ไม่ใช่อันนี้ของจริงอันนี้แบบเห็นภาพเลยเห็นภาพเลย
กูวิ่งมากูวิ่งออกไปตอนแรกไอ้เซิร์ชเข้ามาทำ quest ไก่บางทำภารกิจอยู่ข้างบนกูวิ่งขึ้นบนแล้วไปกล้องห้องวงจรปิดและทุกคนเข้ามาเห็นกูหมด แล้วแต่กูโหวตพี่หมื่น
เห็นจริงนะแต่คือ
ทีแรกผมเห็นยังมีผมเข้ามา
ขนองมากเลยพี่โอเคกลิ่นแปลกๆแล้ว
แต่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่พี่หมื่น
ถ้าเกิดฉันตายนะตีฝากด้วยเพื่อน
โอ้พี่ไอพี่หมื่นเล่าเป็นภาพจริงๆเลย
กูเดินมาแล้วแต่โชคดีเด้อ
ทีแรกผมก็เห็นยังไม่อยู่คนเดียวนะผมกลับมาทีเย็ดมาไงวะ
ดีมากสหายรักทุกคนเดี๋ยวไอ้ยำ
ชมพูไอ้ชมพู
ไอ้ยำไอ้ยำโหวตฉัน
ใช่หรอ
เอาได้กินแม่งไม่ไป
Microphone muted.
เห็นภาพคือทุกคนเห็นภาพปะเขาพูดไปเห็นภาพเลยอ่ะเขาบอกเอ็นไทที่เขาฉันเห็นใครฉันเห็นพีเอส เฮ้ย คือแบบว่ายังเฮ้ยมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเหรอแบบคือไม่มีใครตายนะแต่สามารถจับฆาตกรได้อ่ะ พี่ แปลกปะ ไม่มีใครตายแต่สามารถจับฆาตกรได้อ่ะ
Microphone activated.
อ่ะเราคุยกันต่อจากเหตุการณ์ตะกี้
ยังไม่โหวตทำไม
ยังไม่โหวตเพราะอะไร วันนี้อ้วนเดี๋ยวจะหาว่าอ้วเข้าข้างอันนี้นะอ้วไม่ได้เข้าข้าง
พี่หมื่นว่า พีเอสอยู่ห้องกล้องพีเอสไม่ได้อยู่ห้องกล้องผมอยู่ห้องกล้อง
ก็ใช่ไงก็เขานี่เขาเห็นกันหมดเลยทุกคนเลยพี่อยู่ห้องกล้อง
ใช่ห้องแอดมิน
ทำไมเขาถึงมาไวขนาดนั้น
กระตุกกระตักแล้วกระตุกกระตักแล้วผมโหวตไป
ไอ้ยำบอกเลยนะเว้ยว่า
เอาผมอยู่ห้องกล้อง
ไม่ทันได้ถอดเลย
ก็ยังบอกไปแล้วไง
ไม่อัวเห็นยำมี่อัวก็เห็นว่าพี่เอสอยู่ห้องนี่แต่สิ่งที่พี่หมื่นพูดเขาเห็นพูดปุ๊บเราเห็นภาพตามเลย เป็นครั้งแรกเอาจริงๆว่าเป็นครั้งแรกที่อัวเล่นเกมมาเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่ว่าไม่มีใครตายแต่เราจับฆาตกรได้จริงไหมไอ้จุกจริงไหมไอ้เป็ด
จริงคือมันไวมากมันมาไวมันคือ
บังดู
มันไม่น่าใช่
เห็นว่าไง คือไม่เคยเห็นการแบบนี้
แต่ผมมั่นใจว่า
แกอยากที่จะเป็นคนดีแล้วก็นะแกจะต้องดูความจริง เอาถ้าเกิดให้ผมเดาแล้วก็ย้ำแก
กูบอกอะไรให้นะ ไอ้เหี้ยกูเดินขึ้นไปจริงๆเสือกถูกเฉย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอเอ้าพี่เป็นเหรอ
กูเดินผ่านเอเปก
เอ้าแล้วเป็กไม่พูดอ่ะ
ไอเป็ก
เอ้าชนะเฉย
โอ้ไอ้ควาย
คนตายคนเดียว
ไม่คือต้องเข้าใจด้วยว่าบลูอ่ะมันมุดเข้าไปไม่ถึงกล้องเว้ย
ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลย
แต่พวกมึงรีบปวดกันเลยกูยังไม่ได้พูดสักคำเลยกูเดินขึ้นไปกูเห็นไอ้บางกูเดินขึ้นไป
ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพแบบชัดเลยพี่ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอแบบนี้เลยพี่หมื่นเล่าแบบทุกคนแบบเฮ้ยอ้วตกใจแล้วอ้วกดโหวตทันทีเลยอ่ะไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
คือ timing ดีมากอ่ะ
กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเว้ยกูจะชอบอยู่กล้องอย่างเดียวกูก็เลยเอากล้องอ่ะมาเล่นกับกูไง
ถูกเฉยเลยอ่ะงง
แต่ผม
เชื่อพี่หมื่นพี่ของจริง
เดินมาใกล้ๆ
แต่ถึงจะมั่วก็
ไม่รู้ดิฉันไม่เคยเห็นใครมาไวขนาดนี้
ถึงความจริงมันจะมั่วแต่พี่ของพี่แม่นจริงอ่ะ
แม่นจริงแม่นจริง
คือตายเพราะว่าไอ้เป็กคุยกับหญิง
ใช่เป็กคุยกับหญิงอยู่มันกูเดินมาหามันแต่
อ๋อเป็กคุยกับหญิง
โอ้ยเป็ก
เออว่ะ
อื่นๆอยู่พี่อื่นๆ
เชี่ย